ผลการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2567 ข้อมูล ณ วันที่ 22 มกราคม 2567 จังหวัดอุบลราชธานีได้รับจัดสรรงบประมาณในภาพรวมทั้งหมด 5,562.55 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 3,518.86 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 63.26 อยู่ลำดับที่ 59 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 3,362.42 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 60.45 อยู่ลำดับที่ 53 ของประเทศ รายละเอียดดังนี้ งบประจำได้รับจัดสรร 4,699.93 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 3,141.89 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 66.85 อยู่ลำดับที่ 52 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 3,124.17 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 66.47 อยู่ลำดับที่ 46 ของประเทศ งบลงทุนได้รับจัดสรร 862.62 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 376.97 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 43.70 อยู่ลำดับที่ 55 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 238.24 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 27.62 อยู่ลำดับที่ 52 ของประเทศ งบกรมจังหวัดได้รับจัดสรร 29.59 ล้านบาท ใช้จ่ายและเบิกจ่ายแล้ว 1.73 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 5.85 งบกลุ่มจังหวัดได้รับจัดสรร 17.76 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 0.94 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 5.31 เบิกจ่ายแล้ว 0.85 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 4.80 เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีจำนวน 2,422.41 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 847.90 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 35 คงเหลือยังไม่เบิกจ่ายจำนวน 1,574.51 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 65
เศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานีเดือนธันวาคม 2566 ขยายตัวร้อยละ 3.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา มีรายละเอียดดังนี้ ด้านการผลิต ภาคการบริการและการท่องเที่ยวขยายตัวร้อยละ 3.1 จากการใช้จ่ายในจังหวัดและจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 2.6 จากจำนวนทุนจดทะเบียนของโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น ขณะที่ภาคเกษตรหดตัวร้อยละ 40.3 จากปริมาณข้าวและมันสำปะหลังลดลง หากพิจารณาเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพบว่า เครื่องยนต์ที่ 1 การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 1.3 จากจำนวนจดทะเบียนรถจักรยานยนต์และจำนวนจดทะเบียนรถยนต์ใหม่เพิ่มขึ้น เครื่องยนต์ที่ 2 การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 0.8 จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวมและจำนวนธุรกิจนิติบุคคลจดทะเบียนใหม่ลดลง เครื่องยนต์ที่ 3 การใช้จ่ายภาครัฐ หดตัวร้อยละ 22.7 จากการเบิกจ่ายงบลงทุนที่ลดลง เครื่องยนต์ที่ 4 การค้าระหว่างประเทศหดตัวร้อยละ 6.2 จากมูลค่าการนำเข้าลดลง สำหรับเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ -1.2 การจ้างงานและปริมาณเงินฝากลดลง ขณะที่ปริมาณสินเชื่อเพิ่มขึ้น
สรุปหนังสือเวียนที่น่าสนใจประจำเดือนมกราคม 2567 กรมบัญชีกลางแจ้งการปิดเข้าใช้งานระบบ GFMIS SAP R3 ระบบเดิมสำหรับหน่วยงานระดับกรมที่ใช้งานผ่านเครื่อง GFMIS Terminal ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไป เหตุผลเนื่องจากกรมบัญชีกลางได้ย้ายทุกหน่วยเบิกจ่าย และเริ่มใช้งานระบบ New GFMIS ไทย ตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน 2565 ถึงปัจจุบัน การปฏิบัติงานในระบบ New GFMIS ไทย ของทุกหน่วยเบิกจ่ายมีความคุ้นเคยและมีความคล่องตัวในการใช้งานแล้ว ระบบ GFMIS SAP R3 ระบบเดิมใช้งานมานานแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2547 ถึง 31 มีนาคม 2565 กรมบัญชีกลางจึงแจ้งปิดระบบ SAP R3 ระบบเดิม ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไป ซึ่งจะส่งผลกระทบกับส่วนราชการดังนี้ ส่วนราชการระดับกรมต้นสังกัดที่ใช้งานผ่านเครื่อง GFMIS Terminal ด้วยบัตรสมาร์ทการ์ดจะไม่สามารถเรียกรายงานต่างๆ ที่เป็นของปีงบประมาณเก่า ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2547 ถึง 31 มีนาคม 2565 ได้แล้ว เนื่องจากกรมบัญชีกลางจะล็อก user และยกเลิกลิงก์ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไป หน่วยเบิกจ่ายในส่วนภูมิภาคจะขอข้อมูลย้อนหลังกับสำนักงานคลังจังหวัด ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2547 ถึง 31 มีนาคม 2565 ตามเวลาที่สะดวกขอใช้ข้อมูลและค่อยทำหนังสือขอนั้น สำนักงานคลังจังหวัดไม่สามารถเรียกรายงานย้อนหลังให้ได้แล้วเช่นกัน สำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานี ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกหน่วยเบิกจ่ายในจังหวัดดำเนินการดังนี้ ให้รีบตรวจสอบงบทดลอง หากมีรายการผิดพลาดของปีเก่า ขอให้ปรับปรุงบัญชีให้ถูกต้องโดยเร็ว หากจำเป็นต้องใช้ข้อมูลด้านบัญชี ซึ่งอยู่ในระบบ GFMIS SAP R3 เดิม ขอให้แจ้งสำนักงานคลังจังหวัดเพื่อเซฟข้อมูลเก็บไว้ก่อน หากล่วงเลยระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไปแล้ว หน่วยเบิกจ่ายพบข้อผิดพลาดภายหลัง และต้องการข้อมูลในช่วงวันที่ 1 ตุลาคม 2547 ถึง 31 มีนาคม 2565 ให้ขอข้อมูลย้อนหลังได้จากกรมต้นสังกัด หรือกรมบัญชีกลางแล้วแต่กรณี รายละเอียดตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุด ว773 ลงวันที่ 28 ธันวาคม 2566